สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมากินปิ้งอึ่งไข่นะครับ นี่มีแต่ตัวไข่ๆเลยครับ กับตำถั่วนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดหรือแจ่วนะครับ เป็นแจ่วพริกผงนะครับ ทีเด็ดเลย แล้วก็มีผักสลัดนะครับ นี่ก็ข้าวเหนียวนะครับ ร้อนเลย บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ฝนกำลังตกนะครับตอนนี้ มาครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ อึ่งไข่ มา คาเวียร์อีสานครับ ฟินมาก บดอย่างเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่นะครับ คาเวียร์แห่งอีสาน นี่ ป๊าดโถ พ่อแม่พี่น้อง มัน มันมากครับ จิ้มแจ่ว มีพริกผง น้ำปลา ผงชูรส มะนาวนะครับ แล้วก็ผักหอม แค่นี้ครับ จิ้มแจ่ว แซ่บมากพ่อแม่พี่น้อง ต้องขอโทษขออภัย ท่านไหนที่ไม่กินนะครับ ท่านไหนไม่เคยกินก็ อย่าไปลองกินนะครับ มันจะติดใจครับเหมือนเดิม <laughs> อร่อยครับอร่อย เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ไข่แน่นๆเลย มาพ่อพี่น้อง เต็มคำไปเลย พ่อแม่พี่น้องเลือกเป็นไหมครับว่าตัวไหนไข่ตัวไหนไม่ไข่ เดี๋ยวผมจะ มาบอกวิธีการเลือกนะครับว่าตัวไหนไข่ตัวไหนไม่ไข่ครับเดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะมีบอกอยู่เลยครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับ เนี่ย มันหอมๆจริง ไข่เยอะมากครับ ถ้าฟันดี บดได้บดเลยนะครับ กระดูก นี่ เสียงฟ้าร้องครับ อร่อยมาก อิ่มแล้วครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ และสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพจ Rayya พาเพลินของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ